สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ อาจารย์ทุกๆ ท่าน มื้อนี้เอาเสียงใหญ่ออกมามื้อนี้ มื้อวานเอานกใหม่มาใส่ นกเพนียดมาใส่ต้นนั่น ต้นสาด ไอ้ต้นไอ้เชือกน่ะ บ่เหยียบจักเทื่อ ไล่กันอยู่นำเลาะทุ่งนี่ล่ะ มื้อนี้เลยเอาเสียงใหญ่มามื้อนี้ ไปเบิ่งใกล้ๆ พุ้นละ ว่ามันถืกแล้วล่ะ ลงสองโตพุ้นเด้ โอ้ย คันมันปักขึ้นสองชุด คือสิถืกขึ้นสองโต นี่ปักชุดเดียว ตัวหนึ่งมันลงทางพี้ เสียงใหญ่ว่ามันจัดแล้วล่ะ บินไปตกพุ้นล่ะ เหลียวเบิ่ง ก็นั่งเบิ่งแต่โดนอยู่ มันนานดองแล้วก็เลยนานมา แต่ว่ามันถึกแต่บัดลงพุ้นล่ะ เหลียวเบิ่ง นกต่อคู่โกโกอยู่ มันก็เห็นมันแผ่แวบแผ่แวบอยู่ มันนั่งอยู่ไกล ดิ้นเพิ่นนี่ ทักดิ้นทักง่อยนำเขานั่นแหละ ใส่ล่ะ ตกใส่ล่ะ เห็นแต่ใบบัดหนึ่ง คือบ่ถืกซ้ำบ่ ว่ามันถืกแล้ว เฮ้อ ไปละ ลากไปแล้ว พุ้น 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 ลากไปละ โอ้ย ตะโดนแล้ว มันบ่หมาน หมานแล้วมื้อนี้ โอ้ เอา จับ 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 โอ้ย ขออนุญาตเหยียบ เขาหมุนเอาเขาแน่เด้อ หมุนเอานกแน่เด้อ เขาก็ได้ อุ้ย ลาย ลายตะนับปีก โอ้ แดงจึ่งขึ่งนกตัวนี้ แต่สิเป็นนกเสียงใด ผมก็นั่งอยู่ไกลคัก นั่งอยู่ไกลแล้ว เห็นแต่บินลงนี่ นี่ มาจับกกจิกกกนี่ บินลงมาเลย บินลงมาก็เหิงเติบอยู่เด้ จังถืก เหลียวเบิ่งมันลงสองตัวนก เอาบ่นี่ เพิ่นนี่บ่ฮู้ซ่าเด้ คันถืกแล้วนี่ บ่คือบักจอโมดดอก นะ มีแต่ดองหั่นแหละ อ่ะ เอา คู่ใส่จักเทื่ออยู่บ่นี่ คันนกถืก เอา เอาเร็ว เร็ว ขออนุญาตเก็บนกก่อนครับ ขอบคุณครับ อาจารย์ทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ